ไป ถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เออเออเออคนอยากได้รูปคู่รูปคู่ รูปคู่มีไหม เอ้ยคู่ยัง คู่ยัง คู่แล้วนะน่ะเขาไปยืนคู่กันแล้วนะ อ่าเขาก็ไปยืนใกล้ๆกันแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ ไอ้ประเด็นสุดท้าย
อ๋อ
นั่นแหละอันนั้นไม่ได้แต่มันแต่มันเอาเจ็ดสามสิบคนกักตัว สพยี่สิบแบบแต่ละสิบคน
ไกลๆนะคะวันนี้ ไม่สามารถซูมสสใกล้ๆได้นะคะ เดี๋ยวขอ ก็อยากจะขอนะคะแต่ว่าตอนนี้พี่น้ำไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ อ่ะเอาไปถ่ายรูปกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็นี้พี่หมอ ไม่
เออไม่กินแล้ว
ให้ให้ให้ฉุนอินเสิร์ตไว้ อ่าทุกคนคือตอนนี้กำลังงงนะคะข่าวก็ต้องทำนะคะ
เช็ดกล้องให้ก่อน
ข่าวข่าวก็ต้องทำไลฟ์ก็ต้องถ่าย
เออ
<laughs> งงไปหมดแล้วจ้ะ น่ารักไหมน่ารักพี่ไอน้ำ
ต้องถ่ายมุมไหนพี่สูพี่เปิ้ลให้หนูถ่ายรูปให้
ฮะ เอาเหรออ่าถอยมาถอยมา ตอนนี้กดดันนะคะสสบอกให้ถ่ายรูปให้หน่อย <laughs> เอาค่ะ โอ้โห
นะคะหนึ่งสอง
เอาเข้าไหม
เพิ่งมาเพิ่งมา
เพิ่งมาเนี่ยอาทักน้องหน่อย เนี่ยไม่ดูไม่ดูอีกแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
<laughs> ก็เราอะเข้ามาไม่เคยดูหรอก พี่อิ่มก็เขินนะคะบอกว่าเนี่ยชอบถ่ายตอนเผลอตลอด
สวัสดี
ไม่ให้ฟังไม่ให้ฟังเดี๋ยวให้ไปฟังช่องเขา <laughs> แล้วนะอันนั้นอันนั้นช่องเขาเดี๋ยวไม่ให้ฟังไม่ให้ฟังปิดเสียงไว้ก่อน ให้ดูภาพได้แต่คลิปไปฟังจากช่องเขานะ เออต้องให้ไปฟังช่องเขา พี่อิ่มอย่าพูดดังนะคะน้องๆได้ยินอย่าพูดดังค่ะ เพราะว่าต้องไปดูในช่องเขา
ที่ผบเรามาปะ
มาค่ะแต่ไปแล้วนะคะท่านผอผอมาค่ะ
แต่ชุดขาวปะ
ขาวค่ะไม่ขาวไม่เหลือลูกเขาก็ขาวมาหมด <laughs> พึ่งน้อย พี่ถ่ายแบบไกลๆนะไม่ให้ได้ยินเสียงพี่บอกว่าอยากได้ยินเสียงไปฟังช่องพึ่งน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายหน่อยแล้วผมเป็นแฟน TikTok เขา
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงโหดังนะ
ดังมากเลยสสสสคนนี้ดังมากนะ
ดังมากเลยโลก TikTok ถ่าย
ดังเพราะว่า
สสเขา
บ้านเขาอยู่ใกล้สนามบิน <laughs> นี่ดังมากค่ะ เป็นไงคะมีรุ่นรุ่นแบบมีหลายรุ่นนะคะ เอฟ ซี โห มี เอฟ ซี หลายรุ่นนะคะ
น้องๆทำให้ค่ะ โอ้ขอบพระคุณค่ะน่ารักที่สุด
<laughs>
เออ นั่นแหละมีช่องของตัวเองด้วยเหรอเรียนรู้ด้วยเนี่ย
คนเลย ได้สามคนเองนะ
น้ำหนึ่งโอ้ยอยากให้พี่ ไม่เราเขาพูดถ่ายคู่พี่อิ่มได้ไหมล่ะ พอพอถ่ายคู่ปุ๊บจบแล้วปิดไลฟ์เลย ถ่ายถ่ายปุ๊บปิดไลฟ์เลย
ถ่ายนี่ดีกว่าถ่ายภรรยาคุณหญิงเลย
ไหน
เขาไปเลยหมอ
วิถีเซเลบนะคะ วิถีเซเลบนี่เราจะออกพร้อมพักเขาเลยเหรอ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะ